วายเป็นเหตุวายเป็นเหตุ วายวายเป็นเหตุ
ที่แล้วไปให้อภัยหมดใช่ไหม
คนละข้างครับ ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริ้งพราวคงถวายมะลิไหว้พระ วันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังสอยจากดาวกระซิบพรางพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำโดยเต็มใจเธอจึงได้พรสี่ประการอายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่ทรงพี่สา ลุ่มหลง ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริ้งพราวคงถวายมาลีไหว้พระ วันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังสอยจากดาวกระซิบพรางพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำโดยเต็มใจเธอจึงได้พรสี่ประการอายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานที่ทรงพี่สา ลุ่มหลง ครับ
อะไรอะไรจุ๊จุ